ผมเคยเจอทั้งที่ overclaim เกินจริง กับประเภทเห็นผลลัพธ์ไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ยมันได้อย่างที่เขาเคลมจริงๆ ถูกหรือแพงน่ะมันไม่มีอยู่จริง ถ้ามันเห็นผลแพงแค่ไหนคนก็บอกคุ้มค่า สินค้าต่างประเทศดีกว่าสินค้าไทยจริงไหม คุณภาพการผลิตในโรงงานไทย ดีกว่าบางโรงงานในเมืองนอกด้วยซ้ำไป ที่ดีจริงๆก็มีที่ overclaim ก็มีเหมือนกัน ผมเคยเจอเคสที่ประเภทแบบเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง สุดท้ายมากินอาหารเสริมตัวหนึ่งแล้วลุกขึ้นมาแทบจะหายป่วยมีเยอะมาก ในขณะเดียวกัน อาหารเสริมบางตัวที่คุยนะคุยหนาว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้ กินแล้วไม่ได้กระดิกเลย ก็มีไม่น้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราคงจะเหมาไม่ได้ทั้งหมด ว่าอาหารเสริมในธุรกิจเครือข่ายมันดีทั้งหมดหรือเราก็คงจะเหมาไม่ได้ทั้งหมดเหมือนกันว่าอาหารเสริมในธุรกิจขายตรงมันห่วยแตกของดีมันก็มีของไม่ดีมันก็มีเช่นเดียวกัน อาหารเสริมก็คืออาหารเสริมครับไม่ใช่ยา เพราะนั้นใครสักคนหนึ่งที่ทานอาหารเสริมและได้ผลลัพธ์บางผลลัพธ์มันก็เป็นประสบการณ์ส่วนบุคคล หมายความว่าไงคนนี้กินแล้วหายแต่ไม่ได้ยืนยันการันตีว่าอีกคนหนึ่งกินแล้วจะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกัน แต่ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่า ทุกบริษัท ทุกค่ายครับเขาก็อยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดออกมาให้กับผู้บริโภคได้ใช้ได้ทาน เพราะสุดท้ายครับถ้าสินค้ามันดีมันก็จะช่วยขยายผลให้ธุรกิจนั้นๆเติบโตนั่นเอง ก็มาจากส่วนผสมหรือว่า ingredient ที่เขาคัดเลือกและปริมาณการใส่ส่วนผสมในแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเขาจะใส่มากกว่าสินค้าที่อยู่ตามท้องตลาด อย่าลืมว่าการแข่งขันของธุรกิจในอุตสาหกรรมธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับมันวัดกันที่ผลลัพธ์สินค้าถ้าอยากให้เห็นผลลัพธ์โดสของ ingredient ที่ใส่เข้าไปต้องถึงเพราะนั้นมันก็จะไปกระทบกับต้นทุนในการผลิตด้วย ผลลัพธ์ที่ได้ของผู้บริโภคเนี่ยมันเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนและเปลี่ยนแปลงจริงๆกลายเป็นว่าสินค้าไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ตามพอมันใช้พอมันทาน แล้วมันเห็นผลลัพธ์ตามสรรพคุณที่โฆษณาไว้ มันก็เลยทำให้สินค้านั้นนะคุ้มค่ากับการจ่ายไปในการที่จะบริโภคนะครับ ผมว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนความเชื่อตรงนี้กันได้แล้ว สมัยก่อนนะมันจะมี mindset หนึ่งนะธุรกิจเครือข่ายจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย keyword แบบนี้ถูกสร้างมาจากนักธุรกิจที่เป็นคนไทยนี่แหละเซตขึ้นมาเองนะฮะว่าสินค้าของเมืองนอกดีกว่าสินค้าในเมืองไทยเสมอ จากประสบการณ์ผมที่ ดีลที่คุยกับโรงงานในประเทศไทยหลาย ๆ โรงงาน ผมกล้าพูดเลยว่านวัตกรรมการผลิตทั่วโลกเนี่ยมันทันกันหมดแล้ว ส่วนผสมก็เอามาจากแหล่งเดียวกันทั้งนั้นแหละ เอามาประกอบที่ประเทศใด มีนวัตกรรมในการผลิตแบบไหน บางโรงงานเขาอาจจะมีการจดสิทธิบัตรผลิตด้วยนวัตกรรมแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้ สุดท้ายครับ ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่า มันก็จะมีคนที่คิดค้นนวัตกรรมใหม่ ๆ ในการผลิตในรูปแบบอื่น ๆ มาเรื่อย ๆ สินค้าที่มันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันไปดูที่ผลลัพธ์ของคนที่ใช้ เพราะสินค้าของเมืองนอก คนไทยแล้วใช้ไม่เห็นผลก็เยอะ ในขณะเดียวกัน สินค้าไทยที่มันใช้แล้วไม่เห็นผล ก็มีไหมก็มีไม่ได้แตกต่างกัน เหมือนกันแหละครับ จะสินค้าไทยหรือสินค้านอก กลับมาดูที่ผลลัพธ์ มันก็มีทั้งคนที่ใช้แล้วได้ผลลัพธ์ กับคนที่ใช้แล้วไม่เห็นผลลัพธ์ มีทั้งสองแบบฮะจะอย่างไรก็ตามผมยังเชื่อมั่นในฝีมือและศักยภาพของคนไทย เขาได้รับมาตรฐานการผลิตระดับโลก มันเป็น mindset เดิมๆครับว่าของนอกมักดีกว่าของไทยเสมอ ซึ่งอันนี้ผมบอกเลยปัจจุบันไม่จริงแล้ว